สวัสดีค่ะ Mini Thai Irish นะคะ วันนี้ก้อยพากินส้มตำค่ะตำแตงนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดค่ะ มีขนมจีน มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันจ้า มื้อนี้ใส่พริกสี่เม็ดเด้อจ้า ย้านเผ็ด เพราะว่าตำแตงเนาะ เรากินเผ็ดหลายก็บ่ได้ คันตำบักหุ่งเผ็ดๆนี่แซ่บอยู่จ้า มาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้อากาศหนาวค่ะ ติดลบสององศาเลย ขออนุญาตใส่ซอสนะคะพี่น้อง อาหารอีสานกินยามใดก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ กินยัง มื้อใดกินก็แซ่บบ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ เส้นขนมจีนเหนียวดีดีจ้า ถั่วงอกลวกจ้ะพี่น้อง ไก่ทอดใหม่ๆจ้ะพี่น้อง ทอดด้วย air fryer หม้อทอดไร้น้ำมัน กินแล้วก็สิได้ไปหาซื้อของค่ะ ของในตู้เย็นใกล้จะหมดแล้ว หนาวหนาวจ้ามื้อนี้อากาศหนาว ผู้ใดมักกินตำแตงนะจ้า มื้อนี้ก้อยตำใส่แครอท กินผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ผักมีประโยชน์จ้า แซ่บๆ ไก่นี้ก็หมัก หมักง่ายๆนะคะ ขออภัยนะคะ พูดไทยแกมอีสาน ก็หมัก หมักไก่ใส่ ซีอิ๊วขาว ซอสหอย ผงชูรสนิดนึง ใส่กระเทียมน้ำจ้ะ หมักทิ้งไว้จักชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้อง แซ่บ ยัดเข้าไปใส่ air fryer จ้ะ ใส่ air fryer สามสิบนาที ร้อยแปดสิบองศา ถ้าสามสิบนาทีบ่ทันสุกก็เอาจนว่ามันสุกพู้นล่ะพี่น้อง อืม แซ่บ ใส่บักกอกปลานัวๆจ้ะ มักแห้น มักแห้น อืม กระดูกอ่อน กินยามใดก็คิดฮอดบ้านยามนั้นค่ะพี่น้อง บ้านเราบ่อึดบ่อยากเนาะ อยากกินหยังก็ได้กิน ผักก็หลาย อุดมสมบูรณ์ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง มีหยังก็กินไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ บักหุ่งอยู่ช็อปไทยก็บ่งามจ้ะพี่น้อง บ่แม่นช็อปไทย เอเชีย Asian shop บ่งาม เลยบ่เอา นัวมาก ซื้อกินก็บ่คือเฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก็ได้ แซ่บ หนังไก่ มักมักจ้ะ หนังไก่กรอบกรอบ เส้นข้าวปุ้น ยี่ห้อ Three Lady ของเวียดนามจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเหนียวดีดีมึงแซ่บพร้อม <coughs> อันนี้บ่ได้ค่าโฆษณาเลยจ้ะ มันแซ่บก็เลยบอกต่อ Shopee Lazada พุ่นนะโฆษณาให้เขาอีก หลักฐานจ้ะบักกอก ใส่หยังกะแซ่บเนาะ ใส่ก้อยกุ้งจั่งซี้โอ้ย โอ้ยบ่แม่นก้อยกุ้งตำกุ้งป่นกุ้งแซ่บบักกอกบ้านเรา ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะที่ชอบกินส้มตำ ฝรั่งบางคนก็ชอบกินส้มตำ Amazing Thai Food แซ่บโอ้ยคิดฮอดบ้านเลย ความสุขของคนเรา มันจะมีอะไรไปเสียนอกจากการได้กินอาหารอร่อยๆนะคะทุกคน จงไว้ให้สามี จงไว้ให้นางตอนหนึ่ง เพื่อนางหิวข้าว เห็นอีหยังบูอยู่เทิง สั่นสองตึงตึงตังตัง ขออภัยนะคะ บางทีก็พูดไทย บางทีก็พูดอีสานนะทุกคนไม่ว่ากันนะคะ ลูกอีสานเนาะ ไปอยู่ไสก็สรรหาแต่ของอีสานกินจ้ะพี่น้อง บ้านเฮาบ่อึดบ่อยากแนวอยู่แนวกินเนาะ แหนอีกกันนะ กินกระเทียม อิ่มแล้วค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก้อยก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็กำลังใจต่างๆ คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ